มาเดี๋ยววันนี้จะต้องขึ้น rank คอนให้ได้เดี๋ยวจะเก็บ เอ็ม วี พี ให้ดู อ้าวเกมเริ่มแล้ว อ้าวเฮ้ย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 อะไรเนี่ยค้างอีกแล้วเฮ้ยพักนี้ค้างตลอดเลย อ้าวแตกหนึ่งแล้วทีมเราเฮ้ยสอง ยังไงเนี่ยเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีตายเฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านบ้านบ้านจะแตกแล้วเอ้าเฮ้ยเฮ้ยป้อมจะแตกแล้วเดี๋ยวก่อนใจเย็นจะไม่ได้เล่นเลยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแพ้อีกแล้วอะไรกันเนี่ยทำไมมันกากในขนาดนี้
โอ้โห กากจริงๆด้วยนะเนี่ย
อ้าวพี่สมบอยแอบดูอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่คอสตูมแมน ถ้าโทรศัพท์นายค้างสักขนาดนั้นน่ะ จะไปเล่นสู้เขาได้ยังไงล่ะ
เออแล้วจะทำยังไงดีอ่ะพี่สมบอยจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ตอนนี้ก็ยังไม่มีตังค์ด้วยดิ
นี่แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าพี่สมบอยมีตัวช่วย นี่เลยแอป Nox Booster
ฮะแอป Nox Booster
ใช่แล้ว เพราะว่าแอป Nox Booster เนี่ยเขามีฟังก์ชันที่ช่วยเร่งความเร็วให้กับโทรศัพท์ Android ได้ทุกรุ่นเลยนะ
จริงเหรอพี่สมบอยมีฟังก์ชันอะไรบ้างอะ
ฟังก์ชันที่หนึ่ง RAM Booster ช่วยปล่อยแรมให้มือถือ เพิ่มประสิทธิภาพแรมในเครื่องให้ทำงานได้ถึงขีดสุด ทำให้เราใช้งานแอปต่างๆในเครื่องได้อย่างรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องเสียเวลารอนาน
โอ้โหแค่ฟังก์ชันแรกก็น่าตื่นเต้นแล้ว
ฟังก์ชันที่สอง Game Booster
ฮะอย่าบอกนะว่าช่วยเร่งความเร็วเกม
ใช่แล้ว ฟังก์ชันนี้ช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานเบื้องหลัง ทำให้มือถือของเรารันเกมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หมดปัญหาเกมค้างเกมกระตุก ช่วยให้เกมลื่นไหล ไต่แรงได้ไกลกว่าเดิม สายเกมเมอร์ห้ามพลาดเด็ดขาด
โอ้โหฟังก์ชันนี่แหละที่เทพอย่างผมรอมานาน
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคอสตูมแมน เพราะว่าแอป Nox Booster เนี่ยเขายังมีฟังก์ชันล้างไฟล์ขยะ สแกนไวรัส และฟังก์ชันลดความร้อน ซี พี ยู ได้อีกด้วยนะ
โอ้โหแอปดีขนาดนี้ต้องเสียตังค์กี่บาทเนี่ยพี่สมบอย
ไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าแอป Nox Booster เนี่ย ตอนนี้เปิดให้โหลดฟรี ไม่มีโฆษณา
ฮะโหลดฟรีไม่มีโฆษณา
ใช่แล้ว เพียงแค่เข้าไปที่ Google Play และพิมพ์คำว่า Nox Booster แล้วก็กดติดตั้ง หรือจะกดจากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ แค่นี้ก็ได้แอปเพิ่มความเร็วมือถือเจ๋งๆมาใช้แล้ว
ไม่ได้แล้วต้องรีบไปโหลดด่วนๆเลย
อย่าลืมนะครับน้องๆ อยากเพิ่มความเร็วให้กับโทรศัพท์มือถือ อย่าลืมโหลดแอป Nox Booster
แอปดีๆแบบนี้อย่าลืมรีวิวห้าดาวกันด้วยนะจ๊ะ
เอาละครับก็สวัสดีน้องๆอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งนะครับแม่นะฮะแอปดีๆแบบนี้นะครับใครยังไม่ได้โหลดนะครับอย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะครับผมเอาละครับและสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหนี่ฮะตัวละครที่รอการรีวิวนะฮะยืนอยู่ด้านหลังนู่นแล้วนะครับโอ้โหนะแก๊งนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่พี่สบอยนะกะจะรีวิวมาตั้งนานแล้วนะฮะแต่ว่ายังหาโอกาสรีวิวไม่ได้สักทีนะฮะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะฮะตัวละคร Trollge กันนะฮะพี่ไม่รู้พี่สบอยอ่านถูกหรือเปล่านะ Trollge นะฮะผิดถูกยังไงก็น้องๆคอมเมนต์บอกพี่สมบอยกันได้นะครับ เอาละครับด้วยความที่มันมีหลายแบบหลายเวอร์ชั่นกันมากเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวพี่สมบอยนะครับจะลองเสกมาแต่ละเวอร์ชั่นดูนะฮะว่าแต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ได้ข่าวนะครับว่าเจ้า Troll จี อี เนี่ยโหดด้วยนะฮะโอ้โหนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าเหล่าบรรดา Trevor Henderson สุดเทพของพี่สมบอยเนี่ยจะสามารถสู้กับพวก troll นี้ได้หรือเปล่านะครับอ่ะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูแบบที่หนึ่งกันก่อนเลยดีกว่านะครับแบบแรกนะครับก็ชื่อว่า derp นะฮะ derp D E R P นะฮะน่าจะใช่นะครับโอ้นี่ฮะดูลักษณะเขาครับทำไมมือหนาๆแบบนี้นะฮะแล้วพวก derp แบบนี้นะฮะมีเลือดอยู่ที่พันสองเท่านั้นเองนะครับอันนี้ดูเหมือนจะเป็นแฟนของ derp หรือเปล่านะฮะ derpina นี่นะฮะอ่าไหนลองปล่อยให้เขาเคลื่อนไหวหน่อยฮะเอาครับ <laughs> เดี๋ยวนะฮะแล้วเวลาเดินไปหน้ากลายเป็นอย่างนี้ครับ derp ครับโอ้นี่ฮะดุกดิกดุกดิกไปดูแล้วนะครับอ่าส่วน derpina นี่หน้าตายังดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยนะฮะอ่ะนะฮะไปเดี๋ยวเราดูแบบที่สามกันต่อนะครับแบบที่สามชื่อว่า dream shadow นะครับ dream shadow เป็นไงครับเฮ้ยโอ้โหอันนี้ตัวใหญ่ครับแล้วยังไงครับเอ้า dream shadow ไปจัดการ derpina และ derp เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้นี่นะฮะอะไรครับนี่ไอ้ dream shadow นี่แล้วทำไมเลือดมันโอ้โหเลือดเก้าแสนกว่าอะไรครับนี่ทำไมโหดได้ขนาดนี้ <laughs> แล้วดูดูพี่ derp เรานะฮะโอ้เวลาซีแงงแกงหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยฮะพี่ derp เรานะฮะอ้าวไปแล้ว dream shadow นะฮะหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวซะเหลือเกินอ้าวเข้าไปก่อนนะฮะต่อไปนะฮะเราจะไปดูแบบต่อไปกันก็คือ Ghost หนึ่งนะฮะผีแบบที่หนึ่งอะไรครับนี่เป็นผีไม่มีหน้านะฮะมีเลือดห้าร้อยนะฮะอ่าแบบที่สองครับเอ้ย <laughs> อันนี้เริ่มจะมีหน้าขึ้นมานะฮะก็ดูแปลกๆดีนะฮะอ่ะผีแบบที่สามเป็นไงครับอะไรครับนี่เออก็ดูจะไม่ค่อยต่างกับแบบสองเท่าไหร่นะฮะดูจะคล้ายๆกันนะครับอ่ะนะแล้วผีพวกนี้มันสามารถทำอะไรคุณ derp เราได้หรือเปล่านะฮะเอาแล้วดู derp ทำหน้าครับเฮ้ยอะไรครับนี่ยิงปืนโอ้ derp มีอาวุธเป็นปืนนะฮะโอ้โหนี่ครับและแกจัดการได้ทั้งสามแบบนะแกก็เดินยิ้มกิ่มไปทางนู้นเลยทีเดียวนะครับพี่ derp เรานะฮะอ้าวนะฮะเดี๋ยวต่อไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะฮะอ่าตัวนี้ชื่อว่า how to troll จี อี your best friend นะฮะอ่ะอะไรครับถือทีวี <laughs> หน้านี่ยิ้มกิ่มมาเลยนะฮะถือทีวีมาด้วยนะฮะเดี๋ยวลองให้พี่ derp เรามาเจอหน่อยเป็นไงเอาครับพี่ derp เรายิงปืนใส่เอ้าอะไรครับเอารถหน้าเบ้ไปแล้วครับพี่ derp เรานะฮะโอ้เจอนี่ฮะโทรแบบเวอร์ชั่นถือทีวีมานะฮะสกิดทีเดียวพี่ derp เราก็ซีแงแก่เลยทีเดียวนะครับ เอาละฮะต่อไปก็ชื่อว่าฮัสนะฮะฮัสเป็นไงครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรครับ โอ้โหเหมือนจะเป็นกระสือหรือเปล่านะฮะ รวมร่างกับอะไรก็ไม่รู้นะฮะ นี่นะฮะหน้าตาแบบนี้เลยนะขาเหมือนแมงมุมนะฮะ โอ้ยเลือดเท่าไหร่ครับนี่ ห้าเท่าไหร่เนี่ย ห้าล้านหรือห้าแสนครับ ดูไม่ทัน น่าจะห้าล้านนะครับโอ้บ้าบอคอแตกมากครับสำหรับ เอ็น พี ซี แพ็คนี้นะฮะเลือดเยอะซะเหลือเกินนะครับอ่ะต่อไปนะครับชื่อว่า I Eater นะครับ โอ้ยอะไรครับ ไปไหนครับโอ้มีเสียงด้วย นะฮะโอ้แล้วดูเหมือนจะกินผู้คนเข้าไปบ้างแล้วนะฮะสำหรับ I Eater นี่นะฮะ เอาละครับดูมีความหลอน อ่ะนะฮะต่อไปอ่านว่าอะไรครับนี่ อ๋อ am all ear หรือเปล่านะฮะคือเป็นตัวที่มีแต่หน้าหูอย่างนี้นะฮะ โอ้โหมีหูอยู่เต็มใบหน้าแบบนี้นะครับ แล้วพวกนี้ดูเหมือนจะเป็นแก๊งเดียวกันหมดเลยนะครับเนี่ยพวกตัวละครเกรียนๆโหดๆเนี่ยนะฮะ อ่ะเอาละฮะยังเหลือเยอะเลยนะครับต่อไปไปที่ตัว Nightmare เฮ้ยติด ไหนครับ Nightmare โอ้โห ทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนี้ครับนี่ Nightmare นี่นะฮะ Nightmare ก็ดูเหมือนจะเป็นโจรนะฮะ แล้วก็กระดุกกระดิกแบบนี้นะฮะ Nightmare นะฮะ อ่ะไปดูตัวต่อไปกันครับเอ่อ troll แบบ skeleton นะฮะ Skeletro นั่นเองนะครับ phase หนึ่ง มาครับ Skeletro phase หนึ่งนะฮะดูเหมือนจะเป็นกระดูกงอกง่อยหน่อยนะฮะอ่ะถ้าเป็น phase สอง อ่ะเริ่มเดินได้แล้วนะครับ phase สองเริ่มจะดุกดิกไปทางนู้นแล้วนะครับ phase สามเป็นไงครับ phase สาม โอ้นี่ฮะ phase สามเริ่มตาสีเหลืองสีฟ้าแบบนี้นะฮะแล้วก็ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้รวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ อ่ะนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่านะครับแพ็ค troll นี่มีค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่สบอยรีวิวอ่าสักประมาณอ่าเอาสักสิบห้าแบบแล้วกันอ่ะแถมอีกตัวหนึ่งให้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินแล้วมันจะเกินเวลานะครับตัวนี้ชื่อว่าแซงกิ้วนะฮะ อ่ะโอ้แตงกิ้วเนี่ยแกดูน่ารักนะครับถือพ็อปถือลูกโป่งอะไรมาเต็มเลยนะฮะ อ่ะแล้วก็เดินไปทางนู้นแล้วนะครับแตงกิ้วนะฮะ อ่ะนะครับมากันเยอะแบบนี้แล้วนะครับลองส่งเหยื่อมาอีกทีหนึ่งครับ derp มา มาแล้วครับ derp พยายามยิงยิงจัดการไปอ้าวร้องไห้แล้วครับ derp เรา โอ้โหนี่ฮะ เจอนี่ครับ เอ่อ am all ear นะฮะ หูนะฮะ เจอบรรดาหน้าหูนี่จัดการหายเลยทีเดียวนะครับพี่ derp เราเอาละครับต่อไปนะครับพี่สปอยนะครับจะทำการทดลองนะครับให้พี่ derp ของเรานะฮะมาลองต่อสู้นะครับกับตัวละครเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันดูบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะนะฮะคู่ต่อสู้แรกนะครับเอ่อถ้าพูดถึงเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันนะครับก็ต้องเจอกับตัวนี้ครับ Siren Head นะครับผม มาแล้วครับเอาครับพี่ derp เรา เอาร้องไห้เลยครับพี่ derp ครับ โอ้ตายง่ายซะเหลือเกินนะครับเจอไซเรนเฮดจัดการไปนะครับ แบบพี่ derp เรานี่อาจจะยังฝีมือไม่ถึงขั้นนะฮะลองส่งตัวโหดมาเลยนะครับ Dream Shadow ครับมาแล้วครับ เอา อะไรกันนี่ โอ้เกรียนสุดๆนะฮะทีเดียวตายนะครับ โอ้โหนะฮะ Dream Shadow นี่จะโหดเกินไปหรือเปล่านะครับ ถ้าตบทีเดียวตายแบบนี้นะครับลองมาเจอกับตัวละครสุดยอดในตำนานหน่อยนะฮะอย่าง SCP หกแปดสอง นะครับจะเป็นยังไงนะครับ มาแล้วนะครับ เอา ลงมาแล้วนะครับ Dream Shadow กับจระเข้นะครับอ้าวนี่ครับ เกรียนนักใช่ไหมครับ โอ้โหนี่ฮะ เจอพี่เคของเรานะครับ สุดยอดชลวันแห่งลุ่มแม่น้ำนายนะฮะจัดการไปนะครับ เอาแล้วครับดูเหมือนพวกโทรพวกนี้นะฮะจะสู้ทางด้าน SCP หกแปดสอง ไม่ได้นะครับอ่ะทีวีมาครับตัวทีวี งับแตกไปเลยดีครับทีเดียวครับอ้าวแล้วทีวีแตกแบบนี้เลยครับ หน้าเบ้เลยนะฮะ <laughs> ตัวเป็นเหล็กแล้วครับนี่ นะฮะอ่ะต่อไปครับอ่ะตัวนี้ครับแมงมุมฮัส ตายไหม ตายนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีลากสอง แล้วก็โดนอยู่ดีนะครับ โอ้โห นี่นะฮะ จะไปโชว์เก๋าโชว์เกรียนแบบนี้นะฮะต้องให้หกแปดสองลงมือนะฮะ อ่ะแล้วไออีเตอร์เป็นไงครับ อะไรครับโอ้ดูท่างับเขาครับ โอ้โหเกรียนมากนักนะฮะโดนหกแปดสองไปอีกหนึ่งคนครับ อ่ะ หูครับหูโดนบ้างครับหูครับ นะฮะดูแล้วนะครับ ถึงจะโหดแค่ไหนนะครับ โทรพวกนี้นะครับโดนหกแปดสองทีเดียวก็นะฮะเรียกได้ว่ากลับบ้านเก่ากันทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะไปครับสเกเลโทรครับ โดนครับเฟสสามเอ้ย เอ้ยอะไรครับนี่ โอ้โหเฟสสามครับมีการทำให้รอบๆข้างกลายเป็นสีเหลืองด้วยนะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับเฟสสามนี่นะฮะ เอาละครับดูแล้วนะครับเจ้าพวกโทร จี อี พวกนี้นะฮะน่าจะโจมตีศัตรูได้ตายในทีเดียวนะฮะเดี๋ยวลองเสกตัวเลือดเยอะๆมาหน่อยนะอย่าง behemoth นะฮะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาแล้วนะครับ เอาละครับ dream shadow ตัวเกรียนเรานะพยายามเข้าไปที่ด้านใต้ของ behemoth แล้ว behemoth ยังไงครับโดน damage ดู damage โอ้โหแต่ behemoth คำรามได้ครับ โอ้โหชนะ dream shadow ไปได้นะครับแต่เสียเลือดไปครึ่งหลอดเหมือนกันนะครับเนี่ย behemoth เรานะฮะ โอ้เรียกได้ว่านะครับ damage แรงก็จริงนะครับแต่ว่า behemoth เรานี่เลือดเยอะนะครับไม่ตายง่ายๆนะครับ อ่ะส่งตัวทีวีมาหน่อยครับ How to throw your best friend นะฮะ มาแล้วนะฮะ behemoth พยายามมุดดินอยู่ ขึ้นมาทีเดียวตายครับ How to throw your best friend นะฮะตายเลยนะครับเวลาตายแกจะทำหน้านิ่งๆแบบนี้นะฮะทีวีแตกด้วยนะฮะ เอาแล้วครับก็ไม่เท่าไหร่นะครับ Troll จี อี พวกนี้นะฮะ อ่ะลองส่งโทแมงมุมไปหน่อยฮะ behemoth เอาแล้วดำดินก่อนแล้ว ยังไงครับโผล่ขึ้นมา เท้าตบไปทีหนึ่งโอ้ยตัวนี้เลือดเยอะดิ เลือดเท่าไหร่ โอ้โหเดี๋ยวนะ เลือดห้าล้านนะฮะไอ้เจ้าโทฮัสเนี่ยนะฮะโทแมงมุมเนี่ยนะฮะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะโดน behemoth ตีอยู่นะแต่ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะฮะ แล้วตัวมันก็เหมือนจะบั๊กไปแล้วด้วยหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจนะครับ เข้าโจมตี behemoth ไม่ถึงหรือเปล่านะฮะ เหมือนเลือดเยอะอย่างเดียวนะฮะแต่ว่า ไม่ทำอะไร behemoth ไม่ได้นะฮะ เอาละ behemoth บอกว่าเรียกผมมาทำไมเนี่ยเสียเวลาจริงเลยนะฮะพวกนี้ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับอ่ะนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวพี่สมบอยขอลองสุ่มดูนะครับว่าจะมี troll ตัวไหนเก่งๆกันบ้างนะครับหรือว่าน้องๆคนไหนรู้นะครับลองคอมเมนต์บอกพี่สมบอยได้นะว่า troll ตัวไหนเนี่ยมันเทพสุดๆนะฮะ เอ่อตัวไหนที่ดูน่าจะโหดดีนะเดี๋ยวนะ เอาอะไรดี The Fusion แล้วกันครับโอ้โหตัวนี้ดูสีสันสดใสนะฮะ The Fusion เป็นไงครับ มาแล้วนะครับโอ้โหนี่เป็นการรวมร่างของโททั้งหลายตัวทั้งหลายแบบนะฮะ ไปไหนครับ ขึ้นมาแล้วนะครับโดน behemoth กระทืบไป นะ ฟิวชั่นเราทำอะไรได้ครับเนี่ย เอาครับหยุดนิ่งไปแล้วนะฮะโอ้นี่ครับรวมทั้งหูทั้งตาทั้งฟันนะน่าจะมีหลายอย่างในตัวเดียวได้ไปเลยชื่อ The Fusion นะฮะ แล้วดูเหมือนว่า มาก็ทำอะไร behemoth ไม่ได้นะฮะ behemoth เลือดเต็มเลยนะครับ แม่นะฮะเรียกว่าอาจจะเสกมายังไม่ถูกตัวอ้าวขออีกตัวหนึ่งนะฮะลองเป็น ตัวสุดท้ายนี่อันน่าจะเก่งนะอ่ะ The Watching Creature นะครับ โอ้ โห ยิ้มมาแล้วนะฮะ เอาละครับ จะเกรียนไปไหนครับ behemoth บอกเกรียนมากใช่ไหม นะฮะโอ้โหแล้วดูเลือดทำไมเยอะสักขนาดนั้นนะครับเก้าสิบล้านหรือเปล่าเนี่ยเจ้า The Watcher อะไรเนี่ยนะฮะ The Watching Creature นะฮะ เอาละฮะ behemoth เราไม่โดน damage เลยนะครับ อันนี้ก็มาทำหน้าเกรียนใส่แบบนี้นะฮะ ก็ดูแล้วนะครับตีกันไม่เข้าทั้งคู่นะครับถ้างั้นขอข้ามไปก่อนละกัน เอานะฮะถึงจะเก่งถึงจะเกรียนแค่ไหนนะครับก็ยังไม่สามารถสู้ SCP หกแปดสอง แล้วก็ behemoth ได้นะฮะอ่ะนะครับถ้างั้นนะครับตามธรรมเนียมช่องพี่สมบอยนะครับก็ต้องให้เหล่าบรรดา troll นะครับเจอกับเทพอาเรสหน่อยนะฮะไปให้เทพอาเรสตบเกรียนโชว์หน่อยนะครับดันมาโชว์เกรียนในเกมนี้นะครับอ่ะเอาตัวไหนไปก่อนดีครับลองส่ง derp กับ derpina ไปเลยครับมาเป็นคู่กันเอาครับ ท่านเทพ ยกขาทีเดียวหายนะครับ โอ้โหด้านท่านเทพบอกพวกเกรียนพวกนี้นะไม่ควรค่าแก่การจะมาต่อสู้กับฉันนะฮะ ไปแล้วครับ dream shadow ดูบ้างนะครับ โอ้ เทพบอกเหยียบทีเดียวไปเลยนะฮะ อ่ะตัวอะไรครับตัวทีวีนะฮะไปแล้วนะฮะทีวี แบะไปอีกหนึ่งนะฮะ เอ่อตัวนี้เลือดเยอะนะฮะ เอาครับ หายเหมือนกันนะครับ อ่ะ The Watching Creature ครับเฮ้ยเดี๋ยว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 เทพเหยียบใครครับเทพ เอาครับเจอตัวใหญ่อย่างนี้บ้างครับ อ้าวเทพ อึ้งครับ เทพ <laughs> เทพอาเลสเจอความเกรียนของ The Watching Creature นะครับ ตอนนี้กำลังยืนคุยกันอยู่หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ เอาไงครับท่านเทพจะเอายังไง นะฮะ เอาเอาแล้วท่านเทพบอก ปล่อยพลังขึ้นเตาไปเลยโอ้โหนี่นะฮะ ท่านเทพจัดการ The Watching Creature ไปได้แล้วนะฮะ หัวหายไปเลยนะครับทำไมตัวยังอยู่ก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เป็นซากอยู่แบบนี้นะฮะ อ่ะนะฮะดูแล้วนะครับพวกโทรพวกนี้นะฮะ เอ่อก็คงไม่ได้เท่าไหร่กับท่านเทพนะครับ อ่าครับ นี่ฮะท่านเทพสามารถปราบได้ทุกตัวเลยนะครับ โอ้ยไอ้นี่ตัวใหญ่ครับตัวอะไรเนี่ย The Rolling Star เทพบอกตัวใหญ่แบบนี้เอาพลังคลื่นเต่าไป โอ้แล้วกลายเป็นสีชมพูครับเอ้า เฮ้ย เทพหายครับ อะไรครับนี่ แล้วหน้าจอกลายเป็นสีชมพูไปหมดแล้วนะครับ โอ้โหไอตัว The Rolling Star นี่มันไม่ธรรมดานะครับพี่ นะฮะ ทำให้หน้าจอกลายเป็นสีนี้กันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับน้องๆครับโอ้โหนะเหล่าบรรดาตัวโทร จี อี นี่นะครับก็มีหลายแบบหลายเวอร์ชันซะเหลือเกินนะครับวันนี้นะครับพี่สมบอยก็รีวิวไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันมีเยอะจริงๆนะครับเวลาน่าจะไม่ทันนะฮะอ่ะนะครับน้องๆดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับตัวโทรพวกนี้นะฮะมีตัวไหนน่าสนใจยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่สมบอยได้นะครับผมเอาละครับและสำหรับคลิปรีวิวแบบนี้นะครับวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามดูช่องพี่สมบอยกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ